ใครที่ชีวิตสะดุดติดขัดทำอะไรก็ไม่เจริญ งานหดเงินหายให้มาขอพร พระศรีอริยเมตไตรหรือหลวงพ่อโตปางอุ้มบาทที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีขนาดใหญ่ถึง สามสิบสอง เมตรกันเลยทีเดียว ให้มาที่วัดอินทรวิหารแห่งนี้เลยครับ โดยท่านนะครับถือว่าโดดเด่นในเรื่องของการเงินการงานนะครับ ทรัพย์สินที่มั่นคงมั่นคงด้วยเนาะใครอยากมีความมั่นคงในชีวิตนะครับหรือทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้มาขอพรพระศรีอริยเมตไตรหรือหลวงพ่อโตปางอุ้มบาทนี้ได้เลยครับ โดยหลวงพ่อโตองค์นี้นะครับสร้างในพศ สองพันสี่ร้อยสิบ นะครับในรัชสมัยของรัชกาลที่สี่ครับและได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาจากประเทศศรีลังกานะครับในพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นั่นเองครับบอกเลยครับว่าใครได้มาไหว้นะครับจะได้รับความเป็นสิริมงคลเป็นอย่างมากนะครับและด้านบนนะครับยังมีหัวใจพระศรีอริยเมตไตรครับโดยพรที่จะขอนั้นนะครับทุกคนขอได้เพียงละหนึ่งข้อเพียงเท่านั้นครับหากใครมาขอแล้วนะครับแล้วได้พรสำเร็จอย่างที่ตัวเองขอนะครับให้กลับมาขอพรท่านอีกรอบหนึ่งก็จะดีมากครับ